ถ้าเราใช้เบอร์ที่ดีแล้วเราใช้เบอร์เก่าที่เสีย เปรียบเสมือนเราขับเบนซ์แล้วพ่วงซาเล้งไปด้วย นึกภาพออกไหมคะ
อ๋อ
มันจะถ่วงเพราะฉะนั้นเราอยากขับรถเบนซ์ป้ายแดงไปเร็วๆ
ครับ
ไม่มีอะไรมาถ่วงเราเราใช้เบอร์ดีเบอร์เดียวไปเลย เก้าหนึ่งเจ็ดสี่สี่หกสอง อันนี้ใช้มาสิบกว่าปี ข้อดีของเบอร์นี้คือเป็นคนพูดเก่ง หาเงินเก่งด้วย วาจาพารวย การเงินคล่อง อันนี้คือข้อดี ข้อเสียของเบอร์นี้เห็นชัดเลยนะคะ
ครับ
ขาดสติ sensitive ขี้น้อยใจหยุ่มหยิม ทำงานหนักมาก เป็นคนมีศักยภาพในการทำงาน แต่เจ้านายไม่เห็นฝีมือไม่เห็นผลงานนะคะ คุณบิ๊ก อันนี้ตรงกับคุณบิ๊กกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ถ้าให้บอกว่าตรงกี่เปอร์เซ็นต์ก็ประมาณแปดสิบเลยครับ
ค่ะ โอเค คุณบิ๊กอยากเสริมเรื่องอะไรบ้างคะ
ก็เรื่องการงานแล้วกันครับเป็นเรื่องการงาน
ค่ะงานอาชีพนะคะสิ่งที่เราทำอยู่เรื่องเงิน
ใช่ครับ
เบอร์ที่พี่เมย์แนะนำคุณบิ๊กนะคะ คือเบอร์ สองสามหกหนึ่งห้าสามห้า เสริมในเรื่องของลูกค้าเยอะออเดอร์เยอะวาจาเป็นเสน่ห์ เจรจาค้าขายดีดูดเงิน
ครับ
เก็บเงินอยู่ด้วยรอบคอบ ผู้ใหญ่เมตตาสติปัญญาฉลาด ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ขยันสุขภาพแข็งแรง คุมบริวารมีบารมีคนเกรงใจสติ ไม่ sensitive ไม่น้อยใจแล้วนะ แล้วก็ไม่เหนื่อยไม่เครียดด้วยนะคะ คุณบิ๊กตังเยอะๆนะคะ ลูกค้าเสริมในเรื่องของการงานอาชีพของเราที่เป็นเซลล์ในอาชีพของการค้าขายนะคะ คุยแล้วปิดง่ายได้ตังค์ปิดเคส ปิดลูกค้า ลูกค้าซื้อเยอะลูกค้าซื้อมากนะคะ ได้ออเดอร์ได้ลูกค้าเยอะ เสริมเสน่ห์เสริมสตังค์เสริมพลัง
ครับ
เสริมความขยัน เสริมครบทุกด้านให้เลยนะคะ คุณบิ๊ก แล้วก็เบอร์ที่ใช้อยู่ปัจจุบันคือ เก้าหนึ่งเจ็ดสี่สี่หกสอง นี่ก็ไม่ต้องใช้ เพราะว่าถ้าเราใช้เบอร์ที่ดีแล้วเราใช้เบอร์เก่าที่เสีย เปรียบเสมือนเราขับเบนซ์แล้วพ่วงซาเล้งไปด้วย นึกภาพออกไหมคะ
อ๋อ
มันจะถ่วง
ครับ
การที่ได้คุยกับนักวิเคราะห์เป็นไงบ้างคะ
ก็ดีครับทำให้เห็นแบบไอ้ตัวเลขเนี่ยมันส่งผลแบบเหมือนกับเราไม่เคยรู้ว่าตัวเลขชุดเนี้ยมัน support มันไปกับชีวิตเราอะปกติเบอร์ใช้มานานแล้วเงี้ยพอแบบมาดูรู้ว่าอ๋อมันมีส่วน
อ่าเพราะ
เกี่ยวข้องในแบบเนี้ยครับมันส่งผลอะไรเงี้ยครับ
ค่ะมันส่งผลกับตัวเราโดยตรงเลย ขอบพระคุณมากค่ะคุณบิ๊ก
ก็ดีครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับอาจารย์
นักวิเคราะห์ของ decoder หนึ่งห้าเก้า ดอท คอม เราทำนายแม่นไหมครับ หากท่านสนใจนะครับที่ต้องการจะทำนายเบอร์มงคลฟรีๆแบบนี้ครับคุยกับนักวิเคราะห์เราตัวต่อตัวครับเข้ามาที่เว็บไซต์ decoder หนึ่งห้าเก้า ดอท คอม นะครับติดต่อทั้งหน้าเพจหรือ ไลน์ แอดของเราก็ได้ครับบอกเลยว่าต้องการขอนัดคิวหมอดูของเราครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านไม่มีเวลานะครับไม่ต้องกังวลไปครับเข้าที่เว็บไซต์ decoder หนึ่งห้าเก้า ดอท คอม สามารถกรอกเบอร์ของท่านทำนายได้เลยครับผมหากท่านสนใจใช้บริการนักวิเคราะห์ของเราครับเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับสามารถให้นักวิเคราะห์ของเรานั้นทั้งเลือกทั้งดูทั้งหาให้ท่านได้จบในที่เดียวครับติดต่อเข้ามาที่เว็บไซต์ decoder หนึ่งห้าเก้า ดอท คอม ครับตลาดเบอร์มงคลศาสตร์อาจารย์นิติกิจครับ